ปีนี้เอาแบบสุดๆเลยคุณมนมองเท่าไหร่ครับ
คือเรามองเนี่ย สามพัน เหรียญ test แล้วเดี๋ยวดูว่ายืนได้ไหม และ test จุดต่อไปเรามองประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ก็ก็เป็นแนวต้านต่อไปที่ที่ถือว่าท้าทายสำหรับราคาทองคำ แล้วถ้าสามารถยืนได้ก็ สามพันสองร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่ว่าเราก็มองว่ามันประกอบกับเศรษฐกิจสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันด้วยนะคะ ที่มีภาวะของความกังวลในเรื่องเราทองคำเนี่ยถูกมองในฐานะของ Safe Haven Asset ก็เลยทำให้มี demand เข้ามาอยู่ในราคาทองคำค่อนข้างมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็ยังอยาก keep concept ไว้กับนักลงทุนว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะของพอร์ตการลงทุนก็ก็เป็นทองคำนะคะ แล้วก็เอ่ออย่างถ้าเราเห็นจากภาพนี้เราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยยังเป็นขาขึ้นและค่อนข้างจะชันทีเดียว ดังนั้นก็ยังแนะนำค่ะว่าถ้าเห็นโอกาสในการปรับตัวลดลงก็เข้าทยอยสะสมค่ะ แบ่งเป็นไม้ได้ แล้วเวลาทำ new high ทุกครั้งก็แบ่งเป็นไม้ขายทำกำไรค่ะ
แต่เนื่องจากว่าทองคำมีหลากหลายประเภทนะครับ อา ของ YLG เองมีช่องทางไหนบ้างครับ
อย่างถ้า สาม ช่องทางแรกเนี่ยจะเป็นทองคำแท่งนะคะ สามารถโหลดแอปพลิเคชัน GetGo by YLG ได้นี่เราเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท ก็สามารถซื้อขายทองคำแล้วก็รับทองจริง ก็ระบบ GetGo นะคะจะลิงก์กับไปรษณีย์ไทย ก็ส่งทองถึงที่บ้านนักลงทุนได้เลย แล้วก็มีประกันด้วยนะคะ cover ไม่ต้องมีความกังวล อันนี้ก็ซื้อขายได้ตลอดนะคะ YLG Go Online นะคะ จะเหมาะสำหรับกลุ่มที่เป็นนักลงทุนที่ซื้อปริมาณเพิ่มขึ้นแล้วค่ะก็ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาททองคำ ก็ตกเงินลงทุนประมาณ ห้าแสน บาท การซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ยังไม่ต้องจ่ายเงินทันที เรียกว่าเป็นการวางหลักประกันไว้ แล้วก็พอครบกำหนด สอง วัน ก็สามารถจ่ายเงินได้ แล้วก็รับเป็นสินค้า อันนี้ต้องมารับที่สำนักงาน เอ่อ YLG นะคะ แล้วก็แบบที่ สาม ก็คือสามารถโหลดแอปเป๋าตังได้นะคะ แล้วเข้าไปซื้อซื้อทองคำ แล้วก็เลือกร้าน YLG สามารถซื้อขายเป็น ยู เอส ดอลลาร์ได้ แล้วก็ถ้าต้องการรับสินค้าก็สามารถกดรับทองได้ ก็มีหลายขนาดให้เลือกนะคะ โดยที่ต้องมารับที่ที่ YLG ที่สำนักงานใหญ่หรือที่ ดี โอ สยามค่ะ ส่วนอีก สอง แบบเนี่ยค่ะ เป็นเอ่อการซื้อทองคำล่วงหน้านะคะ ก็ที่ YLG เนี่ยจับมือกับ ซี เอ็ม อี Chicago Mercantile Exchange อันนี้ก็เป็นการให้บริการซื้อขายฝั่ง Gold Future ก็ซื้อผ่านโปรแกรม Trading View เอ็ม ที ไฟว์ ได้ทั้ง สอง โปรแกรม กับอันสุดท้ายค่ะ ซื้อขายตลาด Future ผ่านตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ อันนี้ก็ผ่านโปรแกรม Streaming ก็ได้ทั้ง เซ็ต ห้าสิบ Option Gold Future ราคาทองต่างประเทศในประเทศ Single Stock Future ได้หมดค่ะ ก็เรียกว่ามีหลายช่องทางและมีหลายสินค้าให้นักลงทุนได้เลือกค่ะ